ใกล้ช่วง high season เข้ามาแล้วนะคะ หลายคนเริ่มอยากไปเที่ยวค่ะแหมทำงานมาทั้งปีนะคะ ก็รู้สึกเหนื่อย เครียดนะคะ แล้วก็กังวลกับเรื่องงานมาก็เลยอยากหาเวลาไปพักผ่อนใช่ไหมคะ วันนี้เฟิร์นก็เลยมีเคล็ดลับดีๆนะคะในมี Money มาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวแบบประหยัดค่ะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยก็คือค่าตั๋วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกือบจะแพงที่สุดก็ว่าได้ในการเดินทางไปทริปต่างประเทศแต่ละครั้งนะคะกฎพื้นฐานสำคัญเลยนะคะก็คืออย่าไปซื้อตั๋วในช่วงวันหยุดยาวค่ะ โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็วันที่เป็นวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์ต่างๆ หรือแม้แต่ช่วงปิดเทอมนะคะ แล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นของสายการบิน low cost airline นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดค่าตั๋วได้กว่าครึ่งทีเดียว แต่ก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีเลยค่ะ นอกเหนือจากการซื้อตั๋วในช่วงกลางสัปดาห์แล้วการไปเที่ยวช่วง low season ก็ถือว่าได้เปรียบไม่น้อยนะคะ เพราะว่าค่าตั๋วนั้นก็จะไม่ได้มี demand หรือว่ามีความต้องการเยอะ ราคาตั๋วนะคะ หรือแม้แต่เครื่องบินเองไม่เต็มแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถซื้อตั๋วช่วง low season ไปเที่ยวได้ ก็จะประหยัดได้กว่าเห็นเห็นเลยค่ะนอกเหนือจากเรื่องค่าตั๋วแล้วการเดินทางก็สำคัญนะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยต้องเผื่อเอาไว้ให้มากทีเดียว โดยเฉพาะขาช็อปทั้งหลายนะคะเพราะว่าหลายคนมีประสบการณ์ตรงมาแล้วถ้าเรานะคะไม่สามารถที่จะจัดการน้ำหนักในกระเป๋าเดินทาง ให้น้อยกว่าหรือเท่ากับที่สายการบินให้กับเราได้ โจทย์ใหญ่ทีเดียวค่ะ เพราะเราก็จะเลือกได้สองอย่างนะคะหนึ่งไม่ซื้อกระเป๋าใบใหม่เพิ่มหรือก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม อีกในหนึ่งก็ต้องทิ้งของบางอย่างออกไปนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเลือกทั้งสองทางนี้ ก็จงเตรียมของไว้ให้แค่พอใช้ก็พอ ไม่ต้องเอาไปเผื่อเยอะนะคะ ค่อยไปซื้อเอาก็ได้ค่ะสามก็คือเรื่องของที่พักนะคะเชื่อหรือไม่ว่าที่พักสมัยนี้มีให้เลือกหลากหลายทีเดียว อย่าง Airbnb นะคะหลายคนที่เคยใช้บริการก็จะทราบดีนะคะว่าเป็นการปล่อยห้องว่างที่มีอยู่ของบ้านของเจ้าของนะคะหรือไม่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมที่ปล่อยให้เช่านะคะเพื่อที่จะได้ให้นักท่องเที่ยวมาอยู่นะคะแล้วก็พักอาศัยแบบยาวๆนะคะที่สำคัญก็คือราคาประหยัดกว่าการพักในโรงแรมผ่านการจองโดยปกติเป็นไหนๆทีเดียวเลยค่ะสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของการกินทราบหรือไม่ว่าร้านอาหารดังๆหลายร้านนะคะมื้อเที่ยงประหยัดกว่ามื้อเย็นเป็นไหนๆถ้าคุณผู้ชมอยากลองทานอาหารรสชาติดีๆลองจองมื้อเที่ยงไปรับรองถูกกว่าคุ้มกว่าแน่นอนค่ะแล้วก็บางโรงแรมที่มีเบรคฟาสต์หรือว่ามื้อเช้าให้อยู่แล้วนะคะเราก็ทานให้เต็มอิ่มไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าไหนๆก็จ่ายแบบเหมาๆไปแล้วนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะของการกินอยู่เที่ยวในต่างประเทศนะคะจะได้ใช้ชีวิตในช่วงของการท่องเที่ยววันหยุดพักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเงินอีกด้วยละค่ะ